แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครู ปากกามันไม่ติด เดี๋ยวครูไปทำปากกาแป๊บหนึ่ง ในระหว่างนี้ให้เราวาดตีเส้นนะคะ ตามได้เลยเนาะ แล้วเดี๋ยวก็ทำไปพร้อมคุณครูเลยนะ จะได้ไม่ต้องมีงานมีการบ้านนะคะ อ่ะหน้าจอขึ้นเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นคุณครูเริ่มสอนแล้วนะ อ่ะเรามาดูนะคะ ในเรื่องของอัตราส่วนตรีโกณมิติเนี่ยคือเป็นอัตราของความยาวของด้านนะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องรูปสามเหลี่ยมเนาะทีนี้เราจะมาเติมนะคะ เติม ในช่องว่างที่เขาให้มาว่าเราจะเติมอะไรนะ เราก็มาดูก่อน เขาบอกว่าอัตราส่วนนะคะ อัตราส่วนของความยาวของด้าน รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เอามาดูนะ ความยาวของด้านตรงข้ามมุม A ก่อนอื่นเรามาดูที่รูป ตอนนี้เขาโฟกัสที่มุม A มุมนี้นะคะ เขาโฟกัสที่ A เราก็ต้องไปที่ A จำได้ไหมที่คุณครูฟ้าให้จด อันไหน ด้านไหนเรียกว่าอะไรบ้าง สเต็ปที่หนึ่งเราก็มาใส่มุมฉากให้ก่อน ในเรื่องของอัตราส่วนตรีโกณมิติ มันจะเกี่ยวข้องกับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ ทีนี้เรารู้แล้วว่ามีด้านนี้เนี่ยคือด้าน มุม A เนี่ยเป็นมุมฉาก ให้มุม B เป็นมุมฉาก นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ เราก็ใส่สัญลักษณ์มุมฉาก เราเรียกด้านตรงข้าม กับมุมฉากว่า ด้านตรงข้ามมุมฉาก เราเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ต่อไป ด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุม A เราโฟกัสมุม A เราเรียกว่าด้านตรงข้ามมุม A นะคะ ตรงข้ามมุม A อ่ะ ส่วนด้านที่อยู่ติดกับมุม A ตอนนี้เราโฟกัสมุม A นะ เราเรียกว่า ด้านประชิดมุม A ด้านประชิดนะคะ มุม A และเดี๋ยวเราจะมาเรียกสั้นๆ เรียกชื่อด้านสั้นๆนะคะ อ่ะวิธีการเรียกชื่อด้านสั้นๆนะคะ ถ้าเราโฟกัสมุม A เราจะเรียกด้านตรงข้ามมุมฉากว่าฉากนะคุณครูฟ้าจะขีดเส้นใต้นะ อันนี้คือคำย่อฉาก นะคะ ต่อไป เราเรียกด้านประชิดมุม A ว่าชิด อันนี้คือคำ ย่อสั้นๆให้เราจำได้เนาะ และเรียกด้านตรงข้ามมุม A ว่า ข้าม นี้นะ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูฟ้าจะไปสอนทริควิธีการจำอีกทีนึงนะคะ อ่าจากนั้นเรามาเติมก่อน เขาบอกว่าความยาวของด้านตรงข้ามมุม A อ่าเราก็ไปดูด้านตรงข้ามมุม A คือ ด้านอะไรคะ ด้าน บี ซี เราก็เติมเลยลูก ด้าน บี ซี นะคะ ส่วนด้วยความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก อ่าด้านตรงข้ามมุมฉากอยู่ไหน อยู่นี่นะคะ มันชื่อด้านว่าอะไร ชื่อด้านว่า ซี เอ ก็ได้หรือ เอ ซี ก็ได้แล้วแต่เราจะเรียกนะคะ สามารถสลับที่กันได้ อ่ะคุณครูฟ้าก็เขียน เอ ซี ละกัน อ่ะแบบนี้เนาะ ต่อไป ความยาวของด้านประชิดมุม A อ่ะประชิดมุม A อยู่ไหน อยู่นี่นะคะ นี่คือด้านประชิดมุม อ่าเราอ่านด้านนี้ว่าด้านอะไรอ่ะคุณครูฟ้าอ่านว่าด้าน บี เอ ใครจะอ่านด้าน เอ บี ก็ได้นะคะ สามารถสลับที่กันได้ ต่อไป ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ ซี เอ นะคะ ยาว ซี เอ และสุดท้ายความยาวของด้านตรงข้ามมุม A อันนี้คือมุม A ตรงข้ามของมันคือด้านนี้นะคะ ก็คือมีความยาวเท่ากับ บี ซี ส่วนด้วยความยาวของด้านประชิดมุม A ประชิดมุม A ก็คือด้านนี้นะคะ มีความยาวเท่ากับ บี เอ แค่นี้เอง เรียบร้อย เรียนจดตามเลยนะถ้าจดเสร็จแล้วเปิดไมค์บอกคุณครูนะคะ คุณครูจะได้ไปสไลด์ต่อไปนะคะ อันนี้คืออัตราส่วนตรีโกณมิติ หรือถ้าใครยังไม่อยากจดจะแคปเอาไว้ก่อนก็ได้เนาะ หรือถ้าใครยังไม่อยากจดไม่อยากแคปจะไปดูย้อนหลังก็ได้ เดี๋ยวคุณครูก็ลงคลิปแล้วส่งให้เราเหมือนเดิมนะคะ ครูไปพอยต์ต่อไปนะ มีใครจดไหมคะ ถ้าใครจดบอกคุณครูนะคะอ่าไปพอยต์ต่อไปเลยนะ อ่ะมาดู ตัวอย่างนี้นะคะ เขาให้รูปสามเหลี่ยมมา ชื่อ ชื่อรูปสามเหลี่ยมเราเรียกตามชื่อมุมนะคะ รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม A B C นะคะ ตามชื่อมุมเลยเนาะ แล้วเราเรียนสังเกตเขาโฟกัสที่มุม A เห็นไหมคะ มีสัญลักษณ์มุมมา แล้วก็ให้ความยาวด้าน ทุกด้านมาทั้งสามด้านเลย เราก็ต้องมาหาก่อนว่า เอ๊ะ มุมไหนเป็นมุมฉาก เราจะได้รู้ว่า เออ ด้านนี้มันคือด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านประชิดมุม A ด้านตรงข้ามมุม A นะคะ อ่า เราก็จะได้ว่าด้าน อ่า มุม B เป็นมุมฉาก เนาะ มุม B เป็นมุมฉากกลางกี่องศาคะ มุมฉาก เก้าสิบ องศานะคะ ทีนี้เราก็มาดูเลยว่าด้านไหน ด้าน เอ ซี เราเรียกว่าอะไร อยู่ตรงข้ามกับมุมฉาก อ่ะ เราเขียนย่อๆสั้นๆว่าฉาก แบบนี้นะคะ ต่อไปด้านประชิดมุม A คือด้าน เอ บี มีความยาวเท่ากับเจ็ด เราเขียนชื่อย่อสั้นๆว่าชิด แล้วก็ด้านตรงข้ามมุม A มีความยาวเท่ากับ ยี่สิบสี่ เราเขียนย่อๆสั้นๆว่าข้าม อ่า และเดี๋ยวคุณครูฟ้าจะมาสอนวิธีการจำ sin cos tan เนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูเขาถามหา sin A cos A และ tan A นะคะ จากที่ครูฟ้าให้เราดูคลิปไปแล้ว ก่อนหน้านี้ถ้าใครดูก็อาจจะจำได้เนาะ sin A ก็คืออะไรคะ sin A คือข้ามส่วนด้วยฉาก cos A คือชิดส่วนด้วยฉาก tan A คือข้ามส่วนด้วยชิด หมายถึงอะไร หมายถึงความยาวของด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้วยความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ sin A cos A ก็คือความยาวของด้านประชิดมุม A ส่วนด้วยความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก tan A คือความยาวของด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้วยความยาวของด้านประชิดมุม A ที่คุณครูให้เราเขียนสั้นๆง่ายๆ จะได้จำได้ วิธีการจำง่ายๆเลยนะ เวลานักเรียนท่องเรียนก็ท่องว่า sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด เวลาอยู่ในห้องน้ำหรือทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ฝึกท่องไป sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด มันจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของอัตราส่วนตรีโกณมิติ แล้วก็สูตรคณิตศาสตร์หลายๆสูตรนะคะ มันเป็นเพลงของยุค เก้าสิบ เดี๋ยวคุณครูไปค้นเพลงมาแล้วเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้เราฟัง มันจะมีสูตรคณิตศาสตร์เนี่ยหลายสูตรเลยแล้วมาทำเป็นเพลง ซึ่งตอนนั้นคุณครูก็ใช้วิธีการร้องเพลงนั่นแหละ เราก็จำอัตราส่วนตรีโกณมิตินะคะ ทีนี้เรามาดู sin A เราจะแทนความยาวด้านเท่าไหร่ลงไปมาดูนะ sin A คือข้ามข้ามมุม A ข้ามมุม A เราก็ไปดู นี่ข้ามก็คือ ยี่สิบสี่ อันนี้เห็นใช่ไหมคะ เราก็แทนด้วยเลข ยี่สิบสี่ ลงไป ส่วนด้วยฉาก ฉากก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากของเราคือ ยี่สิบห้า จบได้แล้วนะคะ เราได้ sin A แล้วคือ ยี่สิบสี่ ส่วน ยี่สิบห้า ต่อไป cos A cos A คือด้านประชิดมุม A ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากอ่ะชิด ไปดูคำย่อสั้นๆ เห็นไหมคะ ชิดคือด้านนี้ เอ บี มีความยาวเท่ากับ เจ็ด แทนด้วย เจ็ด ลงไปเลยนะคะ ฉากคือด้านนี้แทนด้วย ยี่สิบห้า เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเลย ต่อไป tan A tan A คือข้ามส่วนด้วยชิด ข้ามเราคือตัวนี้ ยี่สิบสี่ อ่า ส่วนด้วยชิด ชิดของเราคือ เจ็ด เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ หา sin A cos A tan A ง่ายมากเลย โดยใช้จำง่ายๆเลย sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด นี่ แค่นี้นะคะ ครูไปตัวอย่างต่อไปนะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไป ใครจดไม่ทัน เดี๋ยวหนูไปดูคลิปหรือนักเรียนแคปไว้เลยก็ได้นะคะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ อันนี้ให้เราจดลงสมุดด้วยนะ แล้วก็ส่งคุณครูฟ้าเป็นงานจดครั้งที่สามนะคะ อ่ะ ไปดูต่อไป ต่อไปนะคะ อ่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะ ให้เราหา sin A cos A และ tan A เล่นสังเกตว่าเขาให้เราหาโฟกัสไปที่มุม A อย่างเดียวเลยเห็นไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นมุม B เป็นมุมฉาก เราใส่สัญลักษณ์มุมฉากไว้เลย แล้วเราก็เขียนแทนชื่อด้านสั้นๆที่ครูฟ้าให้เราเขียนนะคะ ตรงข้ามมุมฉากเราเขียนว่าฉาก ประชิดมุม A เราเขียนว่าชิดนะคะ แล้วก็ตรงข้ามมุม A เราเขียนว่าข้าม แบบนี้เนาะ ทีนี้ sin A เราก็ให้จำ sin ชิด ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ขออภัยนี่ต้องเป็น sin cos tan ข้ามฉาก ข้ามฉาก ชิดฉาก ข้ามชิด แบบนี้นะคะ เวลาเราเจอโจทย์นี้ปุ๊บ เราเขียนความยาวอัตราส่วนความยาวไว้เลย ข้ามฉาก ชิดฉาก ข้ามชิด มันจะเรียงกันเป็น sin cos tan เลยนะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาแทนความยาว อัตราส่วนความยาว sin A ข้าม ข้ามคือนี่เลย ด้าน ซี บี สิบห้า อ่า แทนด้วยความยาว สิบห้า ฉาก ฉากของเราคือนี่เลย สิบเจ็ด เห็นไหมคะ ต่อไป cos A cos A คือชิด ส่วนด้วยฉาก ชิดคือด้านนี้ เห็นไหมคะ แทนด้วย แปด ฉากของเราคือ สิบเจ็ด และ tan A คือข้ามส่วนด้วยชิด ข้ามของเราคือ สิบห้า ชิดของเราคือ แปด นี่ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย อ่ะ ต่อไปนะคะ ใครเข้ามาเอ่ย ชยานนท์ ชยานนท์เข้ามา แคปหน้าจอเข้าเรียนด้วยนะลูกนะ อ่า แต่ว่าเราต้องไปดูย้อนหลังนะ เพราะว่าต้องจดอันนี้นะ อ่า โอเค ต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้ว วันนี้จะเรียนถึงแค่อัตราส่วนตรีโกณมิติมุม สามสิบ สี่สิบห้า และ หกสิบ นะคะ คุณครูให้เราไปดูคลิปการใช้มือในการหาอัตราส่วนตรีโกณมิติของมุม สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ แล้วก็ศูนย์ แล้วก็ เก้าสิบ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ถ้าใครดูแล้วไปฝึกทำอาจจะเข้าใจแล้วก็ได้นะคะ ไม่ต้องมาฟังซ้ำก็ได้ ทีนี้จะมาทวนนะคะ อ่ะ มาดูนะ เขาให้เรามาเติมค่า sin cos tan ของมุม สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ ทีนี้จะหายังไงอ่ะ คุณครูก็จะให้เรามาดูที่นิ้ว อ่ะ ดูนิ้วนะ ทำไมเขาถึงใช้มือซ้าย เพราะว่ามือขวา คนที่ถนัดมือขวาจะใช้มือขวาเขียนใช่ไหมคะ เวลาทำทำงานจะใช้มือขวาเขียน เวลาเราจะดูอัตราส่วนตรีโกณมิติมุม สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เราจะยกมือซ้ายขึ้นมา นักเรียนก็จะสังเกตนะ ตอนนี้อาจจะยกมือขึ้นมาก็ได้เนาะ ทีนี้ให้เราแทนแบบไหน จริงๆแล้ว นิ้วโป้งเราแทนมุมศูนย์องศานะคะ แล้วก็นิ้วก้อยเราแทน เก้าสิบ องศานะ จากนั้นฝั่งซ้ายเราจะใส่รูทนะคะปึ๊บส่วนในฝ่ามือเราจะใส่ส่วนสองแบบนี้นะคะ ถ้าเราย้อนขึ้นไปดูนะ อ่ะ เรามาดูที่ถ้าเกิดว่ามุม A สามสิบ องศาก่อนนะคะ มุม A สามสิบ องศา เรามาดูนะ มุม A สามสิบ องศา เราจะหุบนิ้วชี้ลง อ่ะ คุณครูจะวาดรูปให้ดูนะ อ่ะ เราจะหุบนิ้วชี้ลงนะ สามสิบ องศาคือนิ้วชี้ อ่ะ หุบนิ้วชี้ลงเป็นแบบนี้นะ อ่ะ วาดไม่ค่อยสวยนะคะ อ่ะ ตรงกลางมือเราเป็นส่วนสองนะคะ เราก็จะได้ square root อยู่ข้างบน ตัว ตัวเศษของเรานะคะ ไซน์ของเราจะอยู่ฝั่งซ้าย อันนี้คือไซน์นะ ไซน์ซ้าย cos ขวา จำไว้เลยนะคะ ไซน์ซ้าย cos ขวา อัญญรัตน์ โอเค เข้ามาทีหลัง หนูไปดูย้อนหลัง แล้วก็จดบันทึกลงสมุดถ่ายรูปส่งครูนะคะ เวลาเรามีนิ้วมือขึ้นมา ฝั่งซ้ายคือค่าไซน์ฝั่งขวาคือค่า cos นะคะ เอาไซน์เราก็มานับนิ้วนิ้วโป้งเรามีหนึ่งอันใช่ไหม ดังนั้นไซน์มันก็คือ รูทหนึ่งส่วนสอง ซึ่งรูทหนึ่งส่วนสองเนี่ย square root หนึ่งมันก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสอง เราไม่ใส่ square root นะะตอนนี้เราได้ sin A แล้วนะคะะไปดู cos A cos A ให้ดูฝั่ง ขวาว่าเหลือนิ้วกี่นิ้ว เราก็นับ หนึ่ง สอง สาม เหลือ สาม นิ้วแล้วใส่ square root ตัวส่วนเป็นส่วนสองเสมอจำไว้นะ อ่ะ cos ได้ สาม นิ้วเราก็มาใส่เลย root สามส่วนสอง ต่อไป tan tan คืออะไร tan คือ sin ส่วน cos อันนี้ต้องจำนะ tan คือ sin ส่วน cos นะคะ sin ส่วน cos นะ มันก็จะได้ อ่ะ คุณครูคะขออนุญาตมาเขียนข้างบนนี้นะหนูจะได้เห็นนะ sin ส่วน cos มันจะเป็นเศษซ้อนแบบนี้ นักเรียนดูนะ เวลาเป็นส่วนซ้อนให้เปลี่ยนการหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ เปลี่ยนหารเนี่ยเครื่องหมายหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนแบบนี้นะคะ เราก็เอาสองตัดสองก็จะเหลือเป็นเศษหนึ่งส่วนรูทสามนี่ได้แล้วนะ อย่าลืมจดลงสมุดด้วยนะคะนี้นะ อ่ะเรียบร้อยนี่คือค่า sin สามสิบ cos สามสิบ และ tan สามสิบ นะคะ ต่อไปเป็นมุม สี่สิบห้า องศาบ้าง ถ้ามุม A มีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า องศา เราจะเติมค่า sin cos แล้วก็ tan เท่าไหร่มาดูนะคะอ่ะคุณครูฟ้าขออนุญาตลบอันนี้นะ สี่สิบห้า สี่สิบห้า เราจะเปลี่ยนนิ้ว อ่า สี่สิบห้า คือนิ้วชี้ เราจะหดนิ้วชี้ลง อ่า เหลือแค่นี้ ครูครูวาดเกิน นิ้วเกิน คุณครูฟ้าวาดนิ้วเกินหนึ่งเดี๋ยวเป็นเอเลี่ยนนะคะ อ่า นี่แบบนี้นะคะ เอานิ้วชี้ลง อันนี้นิ้วชี้ลงนะ โอเคนะคะ มุม สี่สิบห้า เราเอานิ้วชี้ลง นิ้วชี้แทนด้วย สี่สิบห้า องศา ไซน์ให้ดูนิ้วฝั่งซ้ายเหลือกี่นิ้วคะ สองนิ้วเราก็ใส่รูทนะคะ แล้วก็มีส่วนเป็นสองเสมอ อ่ะ ก็จะได้รูทสองส่วนสอง ต่อไป cos สี่สิบห้า ก็ดูนิ้วฝั่งขวาเหลือกี่นิ้วลูก เหลือสองนิ้วใส่รูท อ่ะ ก็ได้รูทสอง ตัวส่วนเป็นส่วนสองเสมอนะคะ อ่ะ ส่วนสอง ต่อไป tan A tan A ก็คือ sin ส่วน cos นักเรียนก็ขึ้นไปดู นักเรียนดูตรงนี้เป็นตัวอย่างนะคะ sin ส่วน cos เราก็จะได้เป็นรูทสองส่วนสองคูณ เรากลับเศษเป็นส่วนเลยนะลูก สองส่วนรูทสอง อ่ะ ตัดทอนได้หมดเลย สอง หนึ่ง สอง รูทสอง รูทสอง ได้หนึ่ง tan สี่สิบห้า มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ ต่อไปมุม หกสิบ องศาบ้าง อ่ะ เราย้อนกลับไปที่มุม หกสิบ องศา มุม หกสิบ องศาคุณครูฟ้าก็จะต้องเปลี่ยนนิ้วลงอ่ะคุณครูก็วาดใหม่นะอ่ะวาดใหม่ นิ้วคุณครูฟ้าต้องใช้นิ้วอะไรคะ หดลงนักเรียนดู ต้องเป็นนิ้วนางใช่ไหม นิ้วนางต้องหดลง อ่า นิ้วนางหดลง เหลือนิ้วก้อย อ่า นิ้วนี้คือนิ้วนางนะคะ นิ้วนางคือ หกสิบ องศาเราหดลง ค่าไซน์ให้ดูนิ้วฝั่งซ้าย นิ้วฝั่งซ้ายเราเหลือกี่นิ้ว เหลือสามนิ้วแล้วใส่ square root ก็เป็น root สาม เศษส่วนเป็นส่วนสองเสมอนะคะใส่ส่วนสอง ต่อไป cos A cos A ก็ไปดูนิ้วที่เหลือฝั่งขวา เหลือนิ้วก้อยนิ้วเดียวก็คือ root หนึ่ง ถูกไหมคะ square root หนึ่งส่วนสอง แต่เราไม่นิยมเขียน square root หนึ่งส่วนสอง เราใส่หนึ่งส่วนสองเลย เพราะ square root หนึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะ อ่ะ ต่อไป tan A tan A ก็ sin ส่วน cos เราก็เอาเศษสามส่วนสองคูณด้วยเศษสองส่วนหนึ่งนะคะ เรากลับเศษเป็นส่วนเลยนะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เอาตัดทอนเลยลูก สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง ได้ รูทสามส่วนหนึ่งไม่ต้องใส่นะ ได้รูทสามเฉยๆนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อัตราส่วนตรีโกณมิติมุม สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ อันนี้เป็นการใช้นิ้ว ไม่ใช่นิ้ว ใช้มือของเราในการหาค่า sin cos tan มุม สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ แค่นี้นะคะ วันนี้มีแค่นี้เอง อย่าลืมจดลงสมุดแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูฟ้า